ฮัลโหล สวัสดีเฟิร์นจ้า
มิ้นค่ะ
ริชาครับ
<laughs> ตอนนี้
สมาชิกใหม่ของเรานะคะชื่อปรีชา
ใช่ขอต้อนรับเข้าสู่รายการอะไรก็ไม่รู้ที่ไม่
เย
นี่คือเดินตามหลัง
มีชื่อเออ
้
งงแงงงงแงงงงแงงอยู่ข้างหลัง
ใช่ ตอนนี้เรามาอยู่ที่
ตอนนี้ หมู่บ้านต้องหลวงเจ้า
จ้าเราจะมาดูชนเผ่าต่างๆ ชาวเขากะเหรี่ยง เย้า ม้ง และโซออน
แสนสวย
ที่ยังไม่เห็นหน้าคนพูดเลย
อ้าวเหรอ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ตรง
ทุ่งแสนสวยกลางทุ่งนาจ้า
ทุ่งนา
เหรอ
สวยมาก เดี๋ยวเราแพนให้ดูฟ
หมุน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 เอาเรานึกว่าจะเราจะหมุนไปตามกล้องเออเออหมุนหมุนหมุนหนึ่ง
ู อ่ะเราต้องหมุนด้วยกันไป หนึ่งสอง สามฟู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 
มีมีมี
สวยมาก
นี่คือมีเอียงคอตามด้วยอ่ะ
แล้วมีชะนีอยู่ข้างหลัง
สวยมาก
มีที่ไหนล่ะ
แพนกล้องตาม
นี่ไง
แพนกล้องตามโหคือตอนนี้
เราวิ่งตามเราต้องระวังข้างหลังไง
ทุ่งกำลังแบบเขียวขจีสวยมาก
ก็คือเหมือนกูมาแจมอ่ะ
ใช่ ตอนนี้ก็กำลังเป็นเอ่อทางเดินไปที่
อืม อืม
อีกหมู่บ้านหนึ่ง
เผ่าเออไม่รู้
อืม
อีกเผ่าหนึ่งไม่รู้ว่าเป็นเผ่าอะไรเดี๋ยวเราไปติดตามนะคะ
หมู่บ้านอะไร ใช่
ใช่ครับ
โอเค บ๊ายบาย
ครับบ๊ายบายครับ
พิชามุมนี้เลย